มาดูข้อนี้กันนะครับ โจทย์บอกว่า ถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ เท่ากับ A และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ เท่ากับ B แล้วร้อยละ A บวก B ของ A คูณ B เท่ากับข้อใด แล้วก็หา A กับ B ก่อนได้เลยครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าส่วนร้อย อ่า ห้าส่วนหนึ่งร้อย ของ หกสิบ ก็คือคูณ หกสิบ นะครับ คูณ หกสิบ อ่ะ แล้วก็คูณกันครับ ตัวเลขตัดกันได้ก็ตัดกันไปเลยครับผม ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า ยี่สิบ ได้หนึ่งร้อย อ่ะ ศูนย์ตัดได้อีก ศูนย์ตัดศูนย์ สองตัดได้อีกครับ สอง หนึ่งได้สอง สอง สามเป็นหก อันนี้เท่ากับ สามคูณหนึ่งได้สาม เพราะฉะนั้น A ก็คือ สาม ครับ ต่อไปเราก็หา B ครับผม B ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าส่วนร้อย ของ แปดสิบ คูณ แปดสิบ อันนี้ตัดได้ก็ตัดไปอีกครับผม ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า ยี่สิบ เป็นหนึ่งร้อย อันนี้ก็ ยี่สิบ หนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบสี่ได้แปดสิบ เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้น B ก็คือ สี่ นั่นเอง ทีนี้ ร้อยละ A บวก B นะครับ อันนี้โจทย์ถามแล้วนะครับ โจทย์ถามว่าร้อยละ A บวก B ของ A คูณ B เท่ากับข้อใดนะครับ A บวก B ก็คือนี่ครับ สามบวกสี่ บวกกันเลยครับผม สามบวกสี่ได้เจ็ด แสดงว่าร้อยละเจ็ดนั่นเองครับผม ร้อยละเจ็ดก็คือ เจ็ดส่วนร้อย ของ A คูณ B A คูณ B เราก็เอา สามกับสี่คูณกัน สาม สี่ได้สิบสอง ของก็คือคูณ ของ A คูณ B ก็คือคูณ สิบสอง เพราะว่า A คูณ B ได้ สิบสอง นั่นเองครับ ทีนี้เราก็ตัดอีกครับ ถ้าตัดได้ อ่า สอง หก ได้ สิบสอง สอง ห้า สิบ ได้ หนึ่งร้อย ตัดได้อีกครับ สอง สาม ได้หก สอง ยี่สิบห้า ได้ ห้าสิบ ทีนี้เราก็ตัดไม่ได้แล้ว สาม เจ็ด ได้ ยี่สิบเอ็ด แสดงว่าได้ ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบห้า แต่ว่ากขคเป็นทศนิยมครับ ดังนั้นเราก็หารกันออกมาครับผม อ่ะ ตั้งหารตามปกติได้เลยครับ ยี่สิบเอ็ด หารด้วย ยี่สิบห้า หารไม่ได้ก็ใส่จุด เติมศูนย์ด้านหน้า เติมศูนย์ด้านหลังด้วย ยี่สิบห้า เท่าไหร่ได้ สองร้อย ยี่สิบห้า สี่เป็นหนึ่งร้อย ดังนั้น ยี่สิบห้า แปด ได้ สองร้อย ครับ ลบกันเหลือ สิบ เติมศูนย์อีกตัวหนึ่ง ยี่สิบห้า สี่ ได้ หนึ่งร้อย อ่ะ หมดพอดีนะครับ ได้ ศูนย์จุดแปดสี่ ครับ ตรงกับข้ององูนะครับผม โอเคนะครับ